สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครอบครัวเราเสียใจจริงๆ กับเรื่องที่เกิดขึ้นกับหนูอุสา แต่ไม่รู้จะขอโทษหนูยังไงดี เอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องอะไรอยากให้ช่วยเหลือก็ขอให้บอกนะ
หนูไม่ต้องการอะไรหรอกค่ะ หนูแค่ไม่อยากให้เรื่องที่เกิดกับสา ไปเกิดกับผู้หญิงคนไหนอีก ที่ผ่านมา หนูทำไปเพราะว่าอยากจะรู้ความจริง และให้ความยุติธรรมกับอุสา การกระทำบางอย่างของหนูมันอาจจะไม่เหมาะสม และดูก้าวร้าวไปในสายตาของคุณป้า ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ หนูกราบขอโทษนะคะ
เรื่องนี้ไม่น่าเกิดขึ้น ไม่มีใครทนได้หรอก ถ้าพี่น้องไปเกิดเรื่องอย่างแม่อุสาเข้า ฉัน ฉันเสียใจจริงๆนะ
ผม
บัคกะบูอินเตอร์